<laughs> น่ารักมากนะครับทุกคน น้องน่ารักมากนะครับ นี่มาถ่ายที่อยุธยานะครับ เมืองเก่าของเรานะครับ มาพร้อมครอบครัวพ่อแม่นะครับ ลูกน่ารักมากนะครับอบอุ่นมากนะครับ นี่ครับน้องน่ารักมากนะครับทุกคน <laughs>
ระวังหล่นลูกถอยหลังมา
แปะมือกับคุณพ่อนะครับ <laughs> คุณแม่คอยให้กำลังใจนะครับ น่ารักอบอุ่นมากนะครับ นี่ครับเมืองเก่าของเรานะครับ ต้องไปหาช็อตต่อไปโอเคนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะครับ